โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่กับผมลีโอช่องสกูปอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับโหรถจักร HITACHI นะนี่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 นะครับผมนี่เป็นลายใหม่เลยนะครับผม นะฮะ นี่ HITACHI นะครับผมแล้วก็มีตู้เป็นตู้สินค้าเนาะอันนี้เป็นเอ่อรถนอนนะครับรถนอน แล้วก็ ข้างหลังก็เป็นตู้ชั้นสามนะครับสีแดงนะฮะนี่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 ไปเดี๋ยวเราลองมาทำขบวนกันดีกว่านะครับผมนี่นี่นี่ผมให้ทุกคนดู สถานีตรงนี้นะครับนี่ตรงตรงนี้เป็นหัวรถจักรไอ้น้ำนะครับ นี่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 นะครับจอดอยู่ บริเวณสถานีนั่นเองนะครับ มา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 เดี๋ยวเราทำการ ออกเดินทางกันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปบน HITACHI เลยนะฮะเดี๋ยวกันนะขึ้นยังไงเนี่ย ชึบต้องกระโดดหน่อยนะอึ๊บนี่ครับ โอเคครับผม มาแต่อันนี้ยังเขียนว่าเป็น จี อี เอ อยู่นะโอเคไปเดี๋ยวเราทำการถอยเลยนะครับเพื่อทำการ พ่วงตู้นะครับเดี๋ยวถอยอ่าโอเค ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับนี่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 ทุกคนดู นี่นะครับผมตอนนี้ผมได้เป็นคนขับแล้วนะครับผม <laughs> นานๆทีผมจะได้มาขับนะ โอเคครับผมนานๆทีจะได้มาทำขบวนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้มาทำขบวนจริงๆนะเนี่ยนะครับได้มาแบบลากรถไฟยาวๆเนี่ยนานๆทีจริงๆนะฮะ มาครับมาครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของแมปนะครับผมนี่โอเค มามามาเดี๋ยวมาลองขับกันดูนะฮะ โอเค อ่าแต่ทางข้างหน้านี่ไปได้หรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมขอลองเร่งดูแป๊บนึงนะ ถ้ามันไปไม่ได้ผมจะต้องทำการเบรกเลยนะ อ่าโอเค โอเคครับอ๋อเมื่อกี้แมปมันไม่โหลดเฉยๆนะไม่ใช่อะไรนะครับอืมโอเคไปทำการออกเดินทางกันเลยนะครับผม ไปไปไปเดี๋ยวผมจะไม่ขับเร็วมากนะครับเพราะว่าตอนนี้คอมผมมันกระตุกนิดหน่อยนะครับมัน แมปมันไม่ขึ้นนะโอเคครับมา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  สาดโค้งเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เรา เก้าสิบแล้วนะครับผมนี่นี่นี่เรามากับตู้นะครับตู้ ตู้เอ่อเป็นตู้สินค้าเนาะแล้วก็เป็นรถนะครับอันนี้อันนี้เป็นรถด่วนหรือเป็นรถอะไรเนี่ยนะครับเป็นประเภทขบวนเป็นอะไรอันนี้ ใครรู้บอกผมได้นะครับ วันนี้เจ้าของเจ้าของแมปใจดีมากนะครับผมมา พาผมมา มาเล่นเนาะ โอ้ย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 ท่าเสาโอ้ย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 ผมขับเร็วเกินเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เดี๋ยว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 วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ขับรถไฟปกติแต่ว่ารถไฟตกรางนะครับโอ้ โอ้ไม่นะ โอ้โหรถไฟตกรางซะงั้นนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมบอกแป๊บหนึ่งนะช่วยด้วยรถไฟตกรางโน่ นะฮะรถไฟตกรางห้าห้าห้า ที่ สถานีท่าเสา <laughs> รถไฟตกรางนะครับ รถไฟตกราง โอเค โอ้โอ้โอ้ยตอนนี้ผมติดอยู่ในตู้ชั้นสามนะครับ ตู้แดงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอมาดู สภาพรถไฟตอนนี้ก่อนนะครับ คือมันตกรางมาสองตู้นะฮะ สองตู้หน้านะเนี่ย ก็คือตู้เก็บสัมภาระแล้วก็เป็นตู้ม่วงข้างหน้านะ ส่วนตู้ชั้นสามกับตู้รถนอนอะไรอย่างนี้ยังอยู่ปกตินะ โอ้ไม่นะ <laughs> โอเค มามามาตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงรถจักรแล้วนะครับ ผมเป็นที่เสกรถจักรแล้วนะ วันนี้แอดมินใจดีมากนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับ <laughs> ฮาดีเหมือนกันนะครับผม โอเค มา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  อันนี้เป็นที่เสกหัวรถจักรนะครับผม นี่มี คิว เอส วาย ด้วยนะครับ นี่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 อุ้ยวันนี้สนุกมากนะครับ วันนี้ได้มา อ่า ไม่เป็นไรครับ โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวผมรีวิวแมปให้นะ แป๊บ โอเค มา <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ วันนี้รถไฟตกรางนะครับผม อ่า ตอนนี้เราเอาตู้เขียวมานะ อ่า นี่เป็นโรงรถจักรจริงด้วยเนี่ยนะครับ นี่เป็น จี อี เอ วี หนึ่ง นะครับผม ฝั่งนู้นเป็นน่าจะเป็นตู้โดยสารเนาะ เพราะว่าไม่ได้มีเขียนไว้ นี่ HITACHI นะครับ GEK นะครับ จี อี เอ เนาะ นี่ข้างในเป็น Alstom เอ แอล เอส นะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเอา จี อี GEK ดันออกไปก่อนแล้วกันนะ โอเค มาเสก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 มาแล้วครับ GEK ของเรา โอเค มา โอ้โห ดูข้างในข้างใน GEK สุดยอดเลย นี่ครับ โอ้ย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 มีอาการ เดี๋ยวผมรีบเอารถออกไปก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มีอาการสะดุด โอ้โอ้ทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งเวียนหัว โอเค นี่ครับ เราจะทำการใช้ GEK ดันนะครับผม นี่นี่นี่ผมชอบมากเลย GEK นะ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นเกียร์ว่างใช่ไหมนี่เป็นถอยนะ อันนี้เดินหน้า อ๋อ นี่เดินเดินหน้ากลับมาทางนี้เนาะ แต่ตอนนี้ผมมากับไอ้ตู้เขียวไง นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวผมดันตู้เขียวออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะให้มันไปทางนู้นแล้วกัน โอเค บี ที ซี Green นะครับผม โอเค นี่เป็นบริเวณโรงรถจักรนะ อ้าว ตู้เขียวผมสะดุดแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น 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 ขอดูซิ ขอดูซิ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ตู้เขียว โอเคครับ นี่เป็นตู้สีเขียวนะครับผม ตู้สีเขียว ตู้สีเขียว ลบตู้สีเขียวยังไง ยังไงเหรอครับ ฮ่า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  <laughs> ผมเสกผิดนะเป็นความผิดพลาดของกับผมเองนะ <laughs> โอเค นี่เป็น บี เอฟ วี นะฮะ บี เอฟ วี นี่คืออะไรเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวผมจะเสกยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวมันกดไม่ได้นะ แป๊บนึงนะ บี ที ซี โอเค นี่เป็นตู้แดงครับผมที่คุณคุ้นเคยนะครับผม นี่ เอ้ย แมปนี้นี่น่าสนใจนะครับ อืม ชอบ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 นะ โอเค ตอนนี้แอดมิน <laughs> แอดมินลบให้เราผมแล้ว <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> เอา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 หัวผมติดแป๊บนึงนะ รอดอหัวติดนะฮะ โอเคครับ เดินหน้าเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเดินหน้าไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวสับรางกลับไปนะครับ อือฮึ โอเค ไปแล้วก็สับรางนะฮะ ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าผมน่าจะต้องลงไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้มันสับไม่ได้เนาะ โอเคครับ ไป สับตรงนี้เลยนะ นี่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 ตรงนี้นะผมกดเนี่ย โอเคครับผมไป เดี๋ยวกลับไปที่หัวรถจักรของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการไปพ่วง เอ่อ พี่โอชอบรถไฟหรือเครื่องบินนะครับผม โอเคผมก็ชอบทั้งคู่นะ ชอบทั้งคู่เลยครับ คือส่วนตัวผมเรียนการบินอยู่นะตอนนี้นะฮะ โอเค มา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 เดี๋ยวถอยเลยนะครับ แต่ว่าชอบชอบมาเล่นเกมรถไฟนะครับผมชอบมาเล่นให้ทุกคนดูนะ โอ้ <laughs> ผมสับรางผิดเหรอ ไม่นะ เดี๋ยวเราเดินหน้าไปก่อน โอเค มาเดินหน้าเลย โอเคครับผม สับผิดอีกแล้วนะครับผม ผิดพลาดอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลงไปใหม่ก่อนนะ นี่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 มามามานี่นะครับ เราต้องสับให้รางมันไปเอาตู้แดงได้นะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ชึบ อ่า โอเค ส่วนตัวชอบรถไฟไทย เหมือนกัน เหมือนกัน โอเค มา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  โอเคครับผมไป เดี๋ยวเราทำการถอย สี่ศูนย์สี่สี่ ไปเลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะ ชึบ เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบ อ่า ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้นนะ ชึบ นี่ ชึบ เอ้ย ขึ้นได้ไหม <laughs> โอเคครับผม ไป ถอยเลยนะครับ นี่ ถอยเลยนะฮะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ ไปครับ ถอยเลย ฟิว ช้าหน่อย ช้าหน่อย <laughs> ตึง โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อตู้เรียบร้อยนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเอาแค่ตู้เดียวพอนะ ไปครับ ไปครับ อันนี้เป็นรถแบบ รถแบบโคตรพิเศษนะ เพราะมีแค่ตู้เดียวนะ เหมือนเป็นแบบรถ วี ไอ พี นะ <laughs> โอเคนะ มีแค่ตู้เดียวเองนะครับ นี่คือข้างในนะฮะ นี่ตู้ชั้นสามนี่เหมือนเลยนะ ผมว่าเหมือนเลยนะครับ เหมือนแบบเหมือนเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้ความเร็วเรา เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ประมาณนั้นนะครับ ยังไม่แตะ แปดสิบ นะครับผม โอเค มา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 เดี๋ยวเดินหน้าไปเลย นี่นี่นี่เรากำลังเข้าสถานีแล้วนะครับผม นี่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 อ่า นี่สถานีนี่นี่อันนี้ได้เป็นสถานีต้นทางวะ ใช่ไหมนะครับ นี่โอ้ยรถซิ่งมากเลยนะ ตอนนี้ map map มันโหลดไม่ทันนะฮะผมตอนแรกผมก็นึกว่าเส้นทางมันขาดนะ แต่จริงๆมันไปได้นะครับ GEK แต่ว่าเราจะหยอดหน่อยนะครับ เราจะไม่ไม่ขับเร็วมาก เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะตกรางเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราจะขับสักประมาณ เบอร์สามก็พอเนาะนี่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 นะครับ ไปครับไปครับไปครับไปอู้ ไปเลยนี่นะครับผม ไปครับไปครับแหกโค้งเราจะไม่แหกโค้งแล้วเราจะเบรกนะ <laughs> เบรกก่อนนะครับ เราขับสักประมาณเบอร์นี้พอนะครับ เมื่อกี้เรามา ยาวด้วยนะครับ มันเลยมีตู้สะดุดนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ตกรางตรงนี้นี่ใช่ไหม เราไปตกรางบริเวณสถานีนะครับนี่ map มันจะค่อยๆโหลดไปนะฮะ เย่เย่เย่ไปครับไปครับ GEK เรา ไปเลยซิ่งเลย อุ้ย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 นี่ข้างหน้ามันเป็นรถที่ผมทำตกรางเมื่อกี้นี่นะฮะ โอ้ไม่นะนี่ครับผม อ้าวตอนนี้รถไฟเกิดอาการติดขัดเล็กน้อยนะฮะ เออ นี่นี่นี่ตรงนี้มีไม้กั้นด้วยนะ แต่ว่ามัน มันยังไม่ลงนะฮะ อืม ไม่รู้มันทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าข้างหน้ามีอาการติดขัดเล็กน้อยนะ เพราะว่าเออมีรถไฟเก่าผมมันตกรางอยู่นะฮะขบวนที่แล้วนะครับผม อ่า นี่ GEK เรามาแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผม เพราะว่า เอ่อ มันมีรถขบวนรถตกรางอยู่ข้างหน้านะอ๋ออ๋ออ๋อตุ้ม โอ้โอ้โอ้ถล่มแล้วถล่มแล้วถล่มแล้ว โอ้ โห โอ้โห ค่อยๆดูดลงไป <laughs> น่ากลัวมากเลยนะครับ โอเค โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็มาขับเจ้า GEK กับ HITACHI ให้ดูนะ วันนี้มีแอดมินพามาเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมจนจบนะ วันนี้บ๊ายบายครับ